มาต่อนะครับ ตอนนี้เราได้ค่า เราลองค่า s แทนค่าตามในส่วนของตรงนี้แล้วนะครับ ในส่วนของที่เขา example มาให้ดู เราลองเปลี่ยนเป็นค่าง่ายๆดูที่มันถูกต้องหรือเปล่า ถ้าเปลี่ยนตรงนี้เป็น 25 ล่ะ square root 25 ได้ 5 นะครับ5คูณ5ลองดู เนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันหาแนวโน้มไล่ลงมาเรื่อยๆจนในที่สุดก็อยู่ที่ 5 อันนี้มันหาหลายชั้นนะครับ เพราะว่าเราใส่เลขตรงนี้ไปเยอะนะครับ เลข value นี่ไปเยอะ ถ้าเราลดในส่วนของ value ลงเหลือ 1 อย่างเงี้ยมันก็จะปุ๊บหายไปขึ้นเห็นไหมครับ ตรงนี้อาจารย์ให้ผู้ใช้ใส่งั้นเราไม่ต้องไปกังวลตรงนี้ครับ ถ้าหากว่ามันเป็น 0.1 มันก็ยังหาเจอ เห็นไหมครับ 0.1 ก็ยังหาเจอเพื่อผู้ใช้ต้องเป็นคนใส่เอง แต่นะครับค่านี้ต้องมากกว่า 0 อย่างที่บอกนะครับ ถ้าไม่มากกว่า 0 มันก็จะเกิดปัญหา ดูเรานี้ผู้ใช้ก็ใส่เหมือนกัน สมมติว่าเราใส่แค่ 15 อย่างเงี้ยมันก็ได้ผลเหมือนกัน แต่ถ้าใส่ 5 เนี่ยมีโอกาสที่มันจะไม่เจอนะครับ โอเค ก็ถ้าหากว่าตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวลองเอาไปดูในส่วนของโจทย์หลักเลยดีกว่าคือตรงนี้ โจทย์หลักให้หาระยะห่างจุด 2 จุด เราต้องมีตัวแปรเพิ่มอีกนะครับ ตรงนี้คือ x 1 y 1 x 1 x 2 y 1 y 2เพื่อเอามาหาสมการในส่วนของ c กำลัง2นะครับอ่ะ result ก็ไม่ต้องการแล้วสิตัดออกนะครับ เพราะว่าเราใช้ value แทน result ไปแล้ว x 1 x 2 y 1 y 2เนี่ยนะครับ แต่ตรงนี้จะพอหรือเปล่าผมจะให้หาสมการตามนี้นะครับ ดังนั้นผมจะใส่สมการ a b กับ c เข้ามาด้วยนะครับ โอเค ก็จะเป็น a นะครับใส่ตัวใหญ่ให้เหมือน b แล้วก็ c c นี่คือ distance อ่ะ x 1จะไม่ใช้ scan f นะครับ มันจะพิมพ์ยาวไง x 1เท่ากับเท่าไหร่ x 1เท่ากับตามอาจารย์นะ จะได้เทียบกันง่ายๆ 0 0 3 4 x 1 y 1 x 2 y 2 0 0 3 4 นะครับ x 1เท่ากับ 0 y 1เท่ากับ 0 x 2เท่ากับ 3 x 3เท่ากับy 2เท่ากับ 4 ตรงนี้ ถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราต้องเอา x 2มาลบ x 1 y 2ลบ y 1เพื่อให้ได้ค่า a และ b a เท่ากับ y 2ลบ y 1 b เท่ากับ x 2ลบ x 1ลองไปถ้าทำหากว่าอยากเขียนโค้ดหรือลองเขียนด้วยตัวเองก็ลองแก้ไขพวกนี้ให้มันเป็นโจทย์ของตัวเองดูนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันได้แบบนี้แล้วนะฮะ a ได้ a กับ b ละได้ a กับ b เราต้องเอา a กำลังสองกับ b กำลังสองจึงจะเท่ากับ c นะครับ c เท่ากับ a กำลังสอง a กำลังสองคือ a คูณ a นะ บวกกับ b กำลังสองคือ b คูณ b เราต้องเอาค่าตรงฝั่งขวาเนี่ยนะครับ ไปหา square root เพื่อให้ได้ c อ่ะ หมายความว่าไง หมายความว่า ตอนนี้เนี่ย เราได้ค่าพวกนี้แล้ว แต่เรายังไม่ได้ square root ใช่ไหมมันมาอยู่ในค่า c แล้ว ดังนั้นเอาค่า c เนี่ย คือค่าที่ต้องไปหา square root นะครับ ค่า c จึงต้องเอามาแทน s ตรงนี้ เข้าใจไหมฮะ เพราะตอนแรกเราใช้ s เพราะว่า s คือค่าที่เราต้องการหา square root แต่ตอนนี้เป็นค่า c ที่เราต้องการหา square root เราจึงเอามาใส่แทน s ตรงนี้ เพื่อให้ได้ค่า square root นะ ดังนั้นเราตัด s ออกไป ลาก่อน โอเค ดูตามอาจารย์นะครับ result ไม่มีตัวแปรลืมลบออก ได้ 5 นะครับ คุณจะเห็นว่ามันหาจาก 600 ลงมาจากเท่าไหร่เนี่ย หาจาก 0.1 นะครับแต่ค่ามันทวีคูณ เนี่ย และสุดท้ายก็ได้ 5 เหมือนที่อาจารย์ต้องการนะครับ เหมือนที่โจทย์ตรงนี้เพียงแต่ว่าผมปริ้นออกมาให้ดูว่ามันไล่หายังไง เป็นลำดับขั้นเฉยๆถ้าเราถอดอันนี้ออกมาเนี่ยครับ ก็จะได้ 5.00 ไม่แสดงค่าปริ้นละ อันนี้เข้าใจ concept หรือยังครับ มันก็แค่นี้ฮะ คือให้ผู้ใช้รับค่ามา รับค่า x 1 y 1 x 2 y 2เข้ามา แล้วก็รับค่าอะไรอีก รับค่าตรงนี้นะฮะ จุดเริ่มต้นเนี่ย คุณอาจจะใส่ if เข้าไปด้วย โดยถ้ามันน้อยกว่า0หรือเท่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ0เนี่ย ก็ให้มันปิดการทำงานไปเบรกไปหรืออะไรแบบนั้นไปก็แล้วแต่นะครับ แล้ว แล้วหลังจากนั้นก็รับค่า value แล้วก็รับค่า round ต่อ เนี่ยนะครับ round คือเนี่ย number of iteration นะครับ รับค่า round ต่อ round อยู่ตรงนี้นะจำนวนหมุนรอบเพื่อให้ได้ค่าที่ถูกต้องออกมาอ๋อโอเคนะครับ ก็ลองดูตรงนี้ก็ลองเขียนโจทย์ลองทำในส่วนของตัวเองดูนะครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไปจะเป็นในส่วนของสรุปโค้ดทั้งหมดนะครับ ถ้าหากว่าใครยังไม่อยากเขียนเอง <laughs> ไม่อยากคิดเอง ก็ไปดูวิดีโอถัดไปได้นะครับ